จินตนาการออกไปสุดขอบฟ้า ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์ล่องลอยไปในจักรวาลและความฝัน ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์เปล่งประกายดุจดาวบนท้องฟ้า ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์โบกโบยบินดังนกที่บินลาออก
เอาพี่เตอครับสวัสดีครับสุขุสุคนและกับบ่าวเตอรถแซ่บครับ
ครับผม
ดีใจแห้งครับบ่าวเตอครับสิได้เดินทางไปเที่ยวประเทศลาวในรอบ2 ปีครับ
โอ้ยนานยาวนานอีหลีเนาะ
เป็นไดบ่าวเตอครับ ตื่นเต้นพี่น้องเลยเขาจะข้ามไปที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวขับรถส่วนตัวนี่ข้ามสะพานมิตรภาพเป็นลาว3นครพนมคำม่วนครับ
ครับ
ตอนนี้เขาเฮ็ดเอกสารเรื่องหนังสือเดินทางนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาเดินทางข้ามสะพานครับบ่าวเตอครับข้างหน้าจะเป็นบ่อนจ่ายเงินค่าข้ามสะพานครับ
ครับผม แม่นแล้ว
เดี๋ยวเขาจ่ายเงินจะบาทบ่ฮู้เนาะต้องเบิ่งก่อนเนาะบ่าวเตอเนาะ
โอ้บ่ได้มาหึงเนาะ
ครับ ครับพี่น้อง ครั้งแรกในรอบ2 ปีกับอีก2 เดือนครับบ่าวเตอครับเดินทางไปเที่ยวประเทศลาวครับ ด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านสะพานครับบนนี้ครับพี่น้อง บ่าวเตอครับค่าธรรมเนียมยังคือเก่าอยู่ครับคันละ50 บาทครับ
อืม
รถส่วนบุคคลครับพี่น้องคันละ50 บาทบนนี้พี่น้องนี่ ได้เวลาไปจวดแล้วครับพี่น้องไปกันเลย
ฮู้กัน ได้เวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาถึงที่หมายปลายทางที่ตัวเมืองท่าแขกเขาจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วกลับมา เล่าเรื่องราวในการเดินทางว่าไซอย่างแน่ในการเดินทางมาเที่ยวประเทศลาวในช่วง
แม่นแล้วครับ
หลังจากที่ด่านเปิดนะครับบ่าวเตอครับ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับพี่น้อง ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ข้ามลาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พี่น้องพ้องปลายเป็นไผถ้าอยู่ทางท่าแขก เตรียมต้อนรับเลยนะครับเนื้องัวสิ้นงัวสิ้นแบ้บ่เอาครับขอแค่น้ำมันคนละกระติกก็พอแล้ว
<laughs> อิ๊วพี่น้องพ้องไป
ม่วนพี่น้องม่วนม่วนจวดจวด
ว่าแต่ความได้พี่น้องเอ้ย ไปโลดได้สองไอ้น้องนี่ บ่ได้ท่ามือท่าเว้นพี่สังละ พี่เต๋อว่างแล้วบ่ไปปุ๊บปั๊บขึ้นรถไปเลยเด้ครับ แต่ว่าเราก็สิเก็บเอาบรรยากาศแล้วก็ขั้นตอนในการเฮ็ดเอกสาร
ครับ
ขั้นตอนต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ คือเมื่อกี้ครับ มีทีมงานฝาก ความมาระวางให้ซื้อน้ำมันไปฝากบ่าวสอนออนทัวร์เนี่ยเป็นว่า
โอ้โห
คนบ่มีเติมมีไอ้น้ำมันเติมรถนะ บ่ได้ไปทัวร์ช่วงนี้ครับขาดแคลนว่านะ
เออ
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวผมซื้อน้ำมันพืชไปให้เติม ใช้ชั่วคราวนะ
<laughs> ไบโอดีเซลบ่
<laughs> บ่ได้เซลเลยครับ
ไปเอาอยู่เรือนจำกลางนครพนมก็มีเด้อ
ตอนนี้เขาอยู่กลางโค้งแล้วครับบ่าวเตอครับ
แม่นแล้วครับกำลังสิความลาวแล้ว
สะพานนี้มีความยาวน่าจะประมาณ 3.5 กิโลเมตรครับไปครับกับ7 กิโลครับบ่าวเตอครับสะพานข้ามน้ำโขงนะ
อืม โอ้ยดีใจเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้ความมาแล้วก็มีแฮง นะครับจะได้พบปะ
เฮียงจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย
หมู่คู่เนาะ
เอาอีกจักรอบบ่
วนไปอีกวะ
มาซื้อได้มาหน้าบ่
บ่แล้ว
<laughs> พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศสดๆครับบนสะพานมิตรภาพไทยลาว3นครพนมคำม่วนครับบ่าวตือครับความรู้สึกบ่าวตือนี่เป็นจังไดครับในการเดินทางมาในรอบนี้นะ
ครับผม โอ้รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกตื่นเต้นได้
ครับ
ความรู้สึกแรกเลยคือว่าตื่นเต้น
ครับ
แล้วก็จนคิดชื่อบ่ออกว่าสิไปหาผู้ใดแน่
ครับเพราะว่าคิดฮอดทีมงานญาติพี่น้องแล้วก็
หมู่คู่ก็ได้
FC สุขุสุคนเลยครับบ่าวตือครับ
แม่นครับ
ที่เฮาสิไปยามนี่น่าจะเกือบทุก ทีมงานเลยว่าที่ว่าไอ้รอต้อนรับเฮานะ
แม่นครับขาดการติดต่อชั่วระยะหนึ่งครับประมาณ 2-3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ <laughs>
<laughs> โอ้ตื่นเต้นตรงไหน
ติดต่อบ่ได้
ตื่นเต้นทีมงานฝั่งสปป.ลาวก็สบายดีเด้อครับเดี๋ยวมื้อแลงครับพอกัน
ครับ
พบพ้อกันที่ตัวเมืองท่าแขกครับ
ครับ คนลาวมาไทยได้หรือยังคะมาได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วนี่ครับตอนนี้
แต่ว่าก็ต้องมี ขั้นตอนมีวิธีการนิดนึงนะครับ
ครับ นี่ ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับผมแม่โขงออนทัวร์และก็บ่าวเตอรถแซ่บครับเดินทางมาฮอดแล้วครับ ด่านพรมแดนเข้าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับตอนนี้ก็ลงไปเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเอกสารเพื่อที่จะเข้าเหยียบแดนประเทศลาวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ เฮาเฮ็ดเอกสารในการขอเข้าประเทศลาวเรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุก ประการแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปฮอดที่หมายปลายทางบ่าวเตอครับเฮาสิมา เว้ามาสรุปว่าค่าใช้จ่ายแล้วก็การเฮ็ดเอกสารดีใช้อย่างนี้นะบ่าวเตอครับ
ครับ
เดี๋ยวเฮาขับรถเข้าไปตัวเมืองท่าแขกกันครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายไปเวียงจันทน์บ่าวเตอครับเลี้ยวขวาเข้าเมืองท่าแขก
เฮาสิไปบ่เวียงจันทน์
เมียสิบ่ฮ้ายซะตี้ครับบ่าวเตอ
บ่ พอความมานี่แล้วบ่ได้แล่นเลนซ้ายได้ครับบัดนี้
เลนขวาเลยครับ
เราต้องชิดขวาได้ครับบัดนี้ครับ
แม่น
เวลาสิแซงก็แซงทางซ้ายครับพี่น้อง บรรยากาศแบบเรียวๆกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับจวดๆกันเลย อากาศเลยเนาะพี่น้องครับ
เต้นสุดๆครับ
บ่ตื่นธรรมดาครับตื่นฮอดรถครับรถสวนมานี่ตื่น
ครับ ครับ
เพราะว่า <laughs> แล่นสวนคนละทางครับเรา
ตื่นรถดิตื่นรถ
ตื่นรถครับเพราะว่ามันแล่นสวนคนละทางครับพี่น้องเอ้ย บ้านน้องอย่างเฮือนี่แถวๆนี้
บ้าน น้อง
เมลี่บ่
ฮะ บ้านน้องเมย์กับน้องแมว
น้องมีเนาะ
น้องเมย์กับน้องแมวบ้านนาตาด
บ้านนันตาด
บ้านน้องเมย์และน้องแมวสาวขายเลขครับ
โอ้เป็นหยังนี่ โอ้สาวขายเลขพี่น้อง สาวขายเลขเนี่ย
เอาครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องสุดทางเลยครับ ทางเข้าตัวเมืองท่าแขกครับ เหลืออีก12 กิโลเมตรครับเบาตือฮอตตัวเมืองท่าแขกครับ
ครับ
เข้ามาถึงมือสาวลาวขาเลขเบาเตอครับนี่ครับไปอุดหนุนบ่ครับเบาเตอ สาวลาวขายเลข
โอ้คักเด้อฮะ
ครับแล้ว อันนี้บ้านยังครับเบาเตอรู้จักกี่บ่ครับ
บ้านหยัง
บ้านน้ำโดนครับจะเป็นน้ำแบบเป็นแม่น้ำเนาะเป็นห้วยที่เขาจะไปเล่นนะเบาเตอครับท่าฝรั่งวังสีครามครับ
อ๋อน้ำมันไหลไปหากันน่ะเนาะ
นี่บนนี้แหละ แม่แล้วครับ บ้านน้ำโดนบ้านน้ำโดน ฝนลงเม็ดครับแต่ว่ากระบตกเนาะเบาเตอครับ
ครับ
การข้างทาง หวยครับหวยลาวหวยลาว มาที่มือหวยลาวออกพอดีครับ
โอ้
เกือบค่ำนะเบาเตอเนาะเขาใช้เวลาในการที่เอกสารประมาณเกือบ2-3 ชั่วโมงเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันยังยุ่งยากหลายขั้นตอนอยู่ในการที่เอกสารนะครับ
บ้านน้ำโดน
บ้านน้ำโดนครับ เป็นยังเบาเตอขาวๆนี่
เกลือ
เกลือหรือปูนขาวเพราะว่าปูนขาวนะ
แม่นบ่
ปูนขาวออกไปฆ่าเสื้อก่อนปลูกผักนะ สะพานข้ามน้ำโดนครับคือแค่พลาเบาเตือ มันจะข้ามได้ยี่บ่ล่ะ สะพานข้าม น้ำโดนครับเป็นน้ำเชื่อมต่อครับน้ำโขงครับ รถไปเวียงจันทน์ครับเบาเตอ
อ๋อโธ่ เป็นคนอิหยังอะนะบ่าวภูมิ
คุณผู้โดยสารครับ
คนผู้โดยสาร
เอาไทยเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งครับ หมู่บ้านก่อนเข้าสู่ตัวเมืองท่าแขกครับ ฝนลงเม็ดครับพี่น้องช่วงเกือบ6 โมงครับ อีก7 กิโลครับฮอดตัวเมืองท่าแขกครับ เดี๋ยวเขาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับว่ามันเป็นจังไดนะครับ รถโดยสาร บรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงาครับปกติในช่วงแลงๆนี่ รถมันจะหลายนะครับ
โอ้ถนนเนาะบ่าวภูมิ รถใหญ่เที่ยวเนาะ
ครับ เจ้าแซงข่อยไม่ได้ข่อยแซงคืนแล้วบัดนี้ เอาได้เอาได้เจ้าพาข่อยไปข่อยไปนำเจ้าได้ ลัดซ้ายลัดขวาได้เดี๋ยวนี้ฮะ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันทางซ้ายมือครับพี่น้อง ปั๊มพลัสนี่ว่าพี่เต๋อ
แม่นครับ
ปั๊มน้ำมันครับพี่น้อง ปิดทำการเลยครับ โอ้แสดงว่าเรามาลาวเราต้องเติมน้ำมันไว้เต็มถังไว้นี่เนาะ สั้นเลย งานเข้าไว้นี่ ครับน้ำมันที่ผมใช้ในการเดินทางมาเที่ยวลาวครับพี่น้องนี่เติม 2,000 ยังบ่เต็มถังอยู่ครับ
มันแพงทั้ง
น้ำมันแพง
ฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวเลยพี่น้องตอนนี้
ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ อีก5 กิโลก็จะฮอดแล้วครับโตเมืองท่าแขก ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ ตัวเมืองท่าแขกนี่ครับมันจะไปได้2เส้นทางครับหนึ่งก็คือตรงไปสองก็คือเลี้ยวขวาครับ แต่ว่าผมนี่จะเลี้ยวขวาครับ ไปทางเส้นริมโขงกันนะ มันจะผ่านบ้านห้วยนางลี่แล้วก็ผ่านตลาดนาโบครับ ไปเส้นที่รถบ่หลายครับ อีก3 กิโลถึงปั๊มน้ำมันปตท.ครับเราจะไปทางเส้นนี้ครับบ้านนาเมืองครับเลี้ยวขวาหมดแล้ว
เลี้ยวขวาหน้าเมืองเนาะ
ครับ เลี้ยวขวาเข้า
เลาะริมโขงแม่นบ่
แม่เลยครับ
ผู้สาวขายลอตเตอรี่
ครับ เขาเข้าเส้นนี้เพราะว่ารถบ่หลายมันขับง่าย
ข้างทางนี่ก็
ครับตอนนี้ เรามาฮอดครับบ่าวเตอครับบ้านนาเมืองครับ บ้านนาเมืองนี่เป็นหมู่บ้านเฮือดังบ่าวเตอครับ
วัดวิเศษ อืม
บ้านเฮือดังได้
เรือบ้านนาเมืองนี่บ่
ครับ ซาวมังกรครับชื่อเฮือเพิ่นนะเฮือดังได้ถือว่าเป็นเต็งแล้วล่ะเวลาเขาแข่งอยู่ฝั่งไทยกันนะนครพนมนะ
อืม อืม
ซาวมังกร
เรือเศร้ามังกร
ครับ ร้านขายอาหารแลงครับที่บ้านนาเมืองครับข้างทางเลยบ่าวเตอครับอุ้ยป่าพี่น้องป่า
นี่ป่า
โอ้สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีป้าเธอพี่น้องเบิ่งมาบ่าวเตอแวะยามบ่นี่ ก็จะมาเบิ่งน้ำอื่นเนาะฝนตกพี่น้องเลยอันนี้คือบรรยากาศร้านขายปลาน้ำโขงอยู่บ้านนาเมืองครับ
ด้วย
ลายแห่งหมู่บ้านนี่จะเป็นหมู่บ้านที่มีอาชีพหาปลาน้ำโขงครับบ่าวเตอครับแล้วก็เอามาวางขายอยู่แคมทางเลยครับ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นเรามีเวลาเรามาเลาะเบิ่งครับบ่าวเตอครับหาซื้อปลาไปก้อยครับ นี่ บ่าวเตอนี่ ผู้สาวบ้านนาเมืองขายปลา โอ้สบายดีที่ปลาหลายเนาะปลาหยังกันนี่ฮะ บ่จักซื้อปลา บ่จักซื้อปลาพี่น้องเอ้ย บ้านนาเมืองครับ บ้านนาเมืองบ่าวเตอเคยมาบ่ครับบ้านนาเมือง
ผ่านซื่อๆแหล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็ยังเฮามาหาไผตอนน่ะ ที่ว่าภูมิพามาตอนนั้นหาไผน้อ
ท้าวอย่างโนท้าวพุทธ
เออ
จานพุทธจานพุทธ
จันพุธ
จานพุทธเราอยู่บ้านห้วยนางลี่ครับ ห้วยนางลี่นี่มันจะเป็นหมู่บ้านเชื่อมต่อกับบ้านนาเมืองข้างหน้ามันจะแม่น พี่น้องครับตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วครับแถวๆบ้านนาโบครับพี่น้องมาฮอดกับฝนตกครับฝนลงเม็ดตกรินบ่าวเตอครับอากาศนี่คือสิเย็นแบบนอนแบบมีความสุขเนาะ
โอ้แมลงนอนแซ่บขนาดแมลงนี่
มื้อแลงอะนะ ครับ
คนสวดๆพู้นแหล้ว
ข้างหน้าบ่าวเตอครับมันจะมีคฤหาสน์หลังงามๆเด้เวลาเราเหลียวมาจากฝั่งไทยอะนะ
คฤหาสน์นี่บ่ ขาวๆครับบ่
ครับเนี่ยแหละครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านห้วยนางลีครับ บ้านห้วยนางลี
นี่บ่ภูมิคฤหาสน์ทางขวามือนี่
มีสองหลังเนาะ
อืม
เงินเจ้าบ่ขึ้นไปบ่าวเตอนี่ ครับคฤหาสน์มีอยู่สองหลังเลยพี่น้อง
ว่านี่พี่น้อง นี่คฤหาสน์
หลังนี้อยู่ริมโขงเลยครับหันหลังใส่น้ำโขงครับส่วนข้างหน้านี่อีกฟากหนึ่งของถนนนะบ่าวเตอครับหันหน้าใส่น้ำโขงครับเลี้ยวมาจากแถวๆศาลากลางเนาะทททนะ
บักใหญ่ ครับ
เห็นหลังนี้งามๆบ่าวเตอนี่มันสูงนะ
เป็นหลังสูง
เดี๋ยวเราสลอให้ FC ได้เบิ่งครับคฤหาสน์ที่เมืองท่าแขก มูลค่านี่จักล้านบ่าวเตอครับ
โอ้ยังว่าเด้อ
หลังนี้นะนี่
สิหลายล้านเติบอยู่
นี่ครับคฤหาสน์ที่เมืองท่าแขกครับ หลังนี้นะครับเรายืนที่แถวๆกาชาดหรือว่าทททฝั่งนครพนมเหลียวมาจะเห็น หลังนี้อย่างสวยงามมันโดดเด่นบ่าวเตอครับนี่
ครับนี่
ครับ
คฤหาสน์สวยงามเลยประตูเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
คฤหาสน์ที่เมืองท่าแขกครับ สร้างแล้วหรือบ่ครับบ่าวเตอครับเพิ่นขึ้นเฮือนหรือยังฮะ
แล้วเหรอ เข้าอยู่แล้ว
อยู่เนาะ
อืม เป็นหยังน้อบาดนี้นาโบ
เลี้ยวซ้ายนี่ไปไว้หวานครับเลี้ยวซ้ายนี่
หม้องที่เราไปหั้นบ่
แม่นแล้วครับ
โอ้หาเจริตบ่
ครับเจลิตเจลิตเป็นไงเนาะเจลิตเปิดยังไว้หวานเจ้าฮะ
<laughs> เออเจริตสบายดีบ่เนาะ
นี่ครับทางไปไว้หวานพี่น้องในทางอะไร
นี่เนาะไปนี่เส้นนี้เนาะนี่ไว้ว่า
ครับ ครับ
โอ้ยหั้นหม้องร้านขาย ปี้ขายอันเลขเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
แบบขายกันได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะ
บรรยากาศนี่ผมว่าเบาเตอครับเงียบเหงาแฮงครับสังเกตเบิ่งรถนะครับบ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนนะ
แม่นๆๆบ่ค่อยมีรถเลย
ครับ
ข้างหน้านี่ตลาดนาโบบ่บ่ภู
อันนี้กับบ้านนาโบเลยครับข้างหน้าประมาณ150เมตรครับตลาดบ้านนาโบครับ
เดี๋ยวเราสิมามื้อใหม่เนาะ
ครับเดี๋ยวมื้อใดมื้ออื่นหมดแล้วครับมื้ออื่นจะมาแน่นอนมื้ออื่นมาเก็บภาพ
เก็บเอาตลาดนาโบไปเบิ่ง
ตลาดให้เบิ่งครับแม่น ครับอยู่ด้านหลังของโรงแรมนี่ครับริเวอเรียครับทางขวามือเบาตือครับจะเป็นตลาดกลางคืนหรือว่า night market ครับนี่เซ็นเตอร์พอยต์เมืองท่าแขกนี่โอ้เบาตือครับ
อืม
ถือว่าไอ้ปรับปรุงพัฒนาไปพอสมควรครับเบาตือนี่
เพิ่นเปลี่ยนเนาะ
เพิ่นเปลี่ยนใหม่ครับให้เป็น LED เขาเรียกว่าอย่างนี้มีหลังคานะ
สกายมาร์ทเพิ่มมาอีกวันบ่าวภูมิเมื่อกี้นี่
ครับ
โอ้หั่นปิ้งไก่ที่เรามากินแซ่บๆนะบ่าวภูมิเนาะ
นี่ครับ
นี่
แมนแล้วครับทางซ้ายมือแมนแล้ว
ซ้ายมือนี่เนาะนี่ๆๆซ้ายมือนี่พี่น้อง แม่นแม่นเบิดนี่ปิ้งไก่ปิ้งปลานะพี่น้องนี่
ครับ เวลาเขามาเที่ยวท่าแขกบ่าวเตอครับข้างหน้านี่บ่ควรพลาดครับมาถ่ายรูปมันตึกงามหานาบ่าวเตอครับตึกเขาเรียกว่าตึกโคโลเนียลบ่าวเตอครับ
อืมแบบตึกโบราณเนาะครับเนาะ
บนนี้นะแมนครับ ตึกโบราณพี่น้องเอ้ย
แต่อังกฤษพู้นบ่
ครับ
เด้นี่เป็นตึกเก่าโบราณพี่น้อง ยังคงเอาไว้อยู่เดะแต่ว่ามีการปรับปรุงจักหน่อยหนึ่ง
งามๆครับ ครับ
ตกแต่งให้มันสะอาดสะอ้านดูดี
แล้วก็ตรงหัวมุมมันจะเป็นโรงแรมบ่าวเตอครับโรงแรมอินทิราครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินหรือว่าเป็นจุดไอ้ถ่ายรูปหลายๆคนที่เดินทางมาเที่ยวเมืองท่าแขกครับ นี่พี่น้องครับฮอดแล้วครับตัวเมืองท่าแขกครับเดี๋ยวเราลงไปเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งครับให้ FC ได้รับชมนะครับว่าในช่วงนี้ เป็นจังไดครับ ใจเนาะต่ออยู่วะ
โอ้เฮ็ดงามแท้นี่
เอาครับ ครับตอนนี้ครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับเดินทางมาฮอดแล้วครับที่ตัวเมืองท่าแขกครับสี่แยก อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอินทิราครับเดี๋ยวให้เบ้าตื้อครับสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาในครั้งนี้ที่เมืองท่าแขกนะว่าเขาใช้จ่ายบ่ได้แน่นะเบ้าตื้อครับเขาได้จ่ายเงินที่ฝั่งไทยจักบาทครับเมื่อกี้นี้นะ
ฝั่งไทย
ครับ
จ่ายเฉพาะค่าทางออก
50 บาทเนาะรถส่วนตัวเนาะ
50 บาท ครับครับ
แล้ววันนี้เขาข้ามมาฝั่งลาวนี่เมื่อกี้ก่อนข้ามด่านนี่เพิ่นจะตรวจ เอกสารฉีดวัคซีนแล้วก็วัดอุณหภูมิเนาะ
ครับอันนี้บริการฟรี
แล้วก็มาเฮ็ด บริการฟรี
ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดเรื่องหนังสือแล้วก็รถเข้าเหยียบพรมแดน
แม่นก็ตรวจ
แขวงคำม่วนครับ
พาสปอร์ตเสร็จปุ๊บก็ บ่มีค่าใช้จ่ายรอบนี้
ครับ
แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับเรื่องรถ
ครับเรื่องรถ
เอาเอกสารของรถนี่ไป
ครับ
เพื่อไปกวดกาแล้วก็เอาเป็นสติกเกอร์คือป้ายวงกลมบ้านเราค่าใช้จ่ายก็ประมาณ20บาท
ครับ ครับส่วนเครื่องตรวจโควิดนี่หรือว่า ประกันโควิดนี่ บ่ได้จ่ายเด้ครับยังไปเสียจักบาทเลยครับ
แม่นครับ บ่ได้เสียบ่ได้เสียเราเอาใบที่เราปริ้นออกจากหมอพร้อมก็ได้
ครับ ครับ
ปริ้นมาแนบให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
แม่นแล้วครับ
แล้วก็มีเรื่องของประกันรถยนต์
ครับ
ที่เราจะต้องซื้อแต่ว่ามื้อนี้นะครับที่เรามากันสองอ้ายน้อง
พามาค่ำแล้วร้านมันปิด
เรามาค่ำครับ
ครับ
ก็คือร้านเพิ่นปิดเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่ามื้อเช้านี่เราต้องไปหาซื้อประกันภัยรถยนต์
แม่นครับ
ถ้าเราบ่ซื้อหรือว่าบ่มีติดรถนี่ถ้าเจอด่านเขาตรวจนี่เขาสิถูกปรับหนักแม่นบ่ครับบ่าวเตอ
แม่นครับต้องเฮ็ดให้ถูกกติกาเพิ่น
ครับแล้วบัดนี้ค่าใช้จ่ายสองคนเรานี่รวมกันนี่จักบาทที่ด่านลาวนะ
แล้วก็มีค่าภาษี
ครับค่าภาษี
รถยนต์เนาะภาษีรถยนต์ของเราสองคนรวมทั้งพาสปอร์ตก็ใส่เป็นพาสปอร์ตมานะบ่แม่น border pass
ครับ ครับ
ใช้อยู่300 บาท
2 คน300 บาท
รวมแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ฝั่งลาวที่เขาความมาเมื่อกี้นี่เป็นเงิน320 บาท
ครับยังมารวมประกันภัยเนาะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นในการเดินทางมาเที่ยวที่
เฉพาะ
เมืองท่าแขกครับ
กับบัดนี้ก็สิได้ไปหาห้องพักซะก่อนเนาะ
แม่แล้วครับไปซ้อมมือเอาแห้งก่อนครับพี่น้องก่อนเดินทางเก็บภาพบรรยากาศให้รับชมทาง
ครับ
YouTube ช่องแม่โขงออนทัวร์แล้วก็ Facebook YouTube ช่องบ่าวเต๋อเลาะแซ่บครับ
ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้เวลานี้ไปเด้
ไปกันเนาะ ครับผม ครับ ครับ
ลงโปงเปง
จวดสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ
เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์